ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ส่งเครื่องมาเปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ แจ้งว่าเป็น สิบสาม Pro Max นะครับ ไม่สามารถเข้าใช้เมนูได้ ก็จะเปลี่ยนเมนบอร์ดให้นะครับ ตัวนี้ติดรหัสล็อกแล้วก็ติด iCloud ด้วยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเมนบอร์ดตัวใหม่เข้าไปแทนสำหรับท่านที่ไม่สะดวกส่งมานะครับ สามารถสั่งซื้อบอร์ดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ หรือว่าจะส่งเครื่องมาให้เราทำให้ก็ได้นะครับ และตอนนี้คือบอร์ดที่ติด ไอ ดี นะครับ เอาออกนะครับ เราจะใส่ตัวใหม่เข้ามาแทนนะครับ เพื่อจะให้ใช้งานได้ปกตินะครับ ทีนี้เราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ มือใหม่ควรศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับ ก่อนลงมือทำเพราะว่างานพวกนี้จะค่อนข้างละเอียดนิดนึง ทีนี้เรามาทดสอบบอร์ดกันนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหม ตัวนี้ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ก็จะมาปกตินะครับ ในส่วนของ iCloud นะครับ ก็สามารถใส่ ไอ ดี ใหม่ได้เลยครับ ตัวนี้รีเซ็ตได้ด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สามารถเช็คสภาพแบตได้นะครับ มาดูในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังกล้องหน้า มาปกตินะครับ ถ้าอุปกรณ์ใช้งานได้ทุกอย่างปกตินะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการโทรออกโทรเข้านะครับ ระบบสัญญาณ การโทรออกก็ใช้งานได้ปกติครับ เปลี่ยนใหม่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนเมนบอร์ด สิบสาม Pro Max นะครับ ขอบคุณครับในการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ